สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกันต่อนะครับผม ล่าสุดมีรายงานจากสื่อเดลิมิลนะครับ ได้ออกมาเปิดเผยว่าตัวแทนของฟรังกิ้งเดยองนะครับทั้งสองคนเนี่ย อย่างเช่นอาลีดูซานแล้วก็ฮายานเฟนดิไกนะครับ ก็ได้เดินทางเข้าไปประชุมลับนะครับกับสโมสรบาร์เซโลนาเรื่องอนาคตของฟรังกิ้งเดยองนะครับ ทางสื่อนะครับอ้างว่าบาร์เซโลนาเนี่ยเรียกเดยองเข้าไป รับทราบเรื่องที่สโมสรจะตัดค่าเหนื่อยนะครับ ของเดยองลงอีกนะครับ หากว่าเดยองนะครับไม่ยอมย้ายออกจากทีม ก็จะลดเงินของเดยองครับลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ส่วนเรื่องค่าเหนื่อยที่ค้างจ่ายนะครับก็จะตัดออกไปเลยทันที ก็จะถือว่าเป็นโมฆะไปเลยนะครับ ส่วน อี เอส พี เอ็น นะครับได้ออกมารายงานว่า ทางบาร์เซโลนานะครับหากขายเดยองออกจากทีมไม่ได้จริงๆเนี่ยนักเตะที่ซื้อเข้ามาอย่างฟองคริสตี้แล้วก็อันเดรสคริสเตียนเซนทั้งคู่ก็จะพิจารณาการย้ายออกไปในทันทีนะครับผมเพราะว่าอยู่กับบาร์เซโลนาก็ไม่ค่อยจะมีโอกาสได้ลงนะครับ ก็เป็นข่าวของเดยองนะครับอย่าลืมนะฮะก็ติดตามกันต่อไปนะครับผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย